ก็เป็น 3 คันในงานของ Jaecoo Day นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาทำตลาดมาปีนึง แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกซึ่งมีงานสำหรับ Jaecoo โดยเฉพาะ Jaecoo 6T นะครับผมเป็นประเทศไทยเขาเพิ่มตัว T เข้ามาเนี่ยรูปทรงนี่ก็มีความแตกต่างจาก Jaecoo 6 พอสมควรแหมเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเพราะเขามีรูปทรงซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากผมบอกเลยว่าถ้าเจอตัว T นี่เข้าเนี่ยเขาหล่อและเป็นตัวลุยมากกว่าเดิม Jaecoo 5 EV นะเห็นหน้าค่าตากันมาสักพักหนึ่งแล้ว เปิดตัวกันมาช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานะครับในงานนี้เขามีการเปิดราคาให้เรารับทราบแล้ว สวัสดีครับ ผมข่านจาก Autoinfo Online นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่งาน Jaecoo Day นะครับเขามีคอนเซปต์คือ Celebrating the Next Adventure นะครับแต่จะบอกว่าแบรนด์ Jaecoo เนี่ยเขาทำตลาดในบ้านเรามาร่วมปีกว่าๆแล้วนะครับนี่เป็นงานแรกครั้งแรกซึ่งจัดสำหรับ Jaecoo โดยเฉพาะนะครับบอกวันนี้มีความพิเศษมากมายเลยที่เขาจะมีรถเด่นซึ่งมาเปิดตัวในงานนี้นะครับไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวนะมีความหล่อเหลาจากพรีเซนเตอร์ของเขาด้วยจะเป็นใครเรามาติดตามกันเลยทั้งคนและรถในงานนี้ Jaecoo Day ติดตามกันเลยครับ สำหรับคันเด่นในงานนี้คันแรกนะครับโอ้โหสีแดงเข้มแบบนี้นะครับผมว่านี่น่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ครับนี่คือ Jaecoo 6T นะครับผม T เนี่ยเพิ่มเข้ามาเนี่ยเขาเพิ่มความบึกบึนให้รุ่น Jaecoo 6 นะครับคือในประเทศจีนเนี่ยเขาจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะฮะก็คือ iCar 03T นะครับพอมาเป็นประเทศไทยเขาเพิ่มตัว T เข้ามาเนี่ย รูปทรงนี่ก็มีความแตกต่างจาก Jaecoo 6 พอสมควรนะครับจุดแตกต่างแรกก็คือด้านหน้าของเขานะทั้งฝากระโปรงแล้วก็กระจังหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเขา ตีโป่งเข้ามาพอสมควรนะคือจุดนี้บางคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเขามี Jaecoo 6 อยู่แล้วจะมาเปลี่ยนเป็นเจ้า T นี้ได้ไหมผมรู้สึกว่า แหมเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเพราะเขามีรูปทรงซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะแค่โป่งเนี่ยพอเขาไม่แค่โป่งอย่างเดียวนะไฟหน้าต่างๆแล้วก็กันชนเรียกได้ว่า เปลี่ยนรูปทรงภายนอกเนี่ยเยอะพอสมควรนะฮะเขาทำให้รถคันนี้มีความเป็นตูลุยแล้วก็สวยเข้มขึ้นมากนะฮะก็เรียกว่าอดใจรอกันได้นะเขาบอกว่าจะทำตลาดน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้นะผมมาดูรูปทรงกันก่อนว่าเนี่ยใครต้องการตัวลุยซึ่งเดิมเนี่ย Jaecoo 6 เขาก็หล่อเข้มอยู่แล้วนะผมบอกเลยว่าถ้าเจอตัว T นี้เข้าเนี่ยเขาหล่อและเป็นตัวลุยมากกว่าเดิมนะองค์ประกอบของตัวถังส่วนอื่นมีอะไรบ้างมาดูต่อกันเลยครับผม มาดูส่วนอื่นของตัวถังนะฮะข้างๆนี้เขาก็มีการเสริมความเข้มรอบคันเนี่ยโป่งนี่คือมีผลตรงนี้เลยนะทำให้ล้อเนี่ยมีความกว้างขึ้นอย่างชัดเจนนะโอเคชุดเสาอะไรต่างๆก็ยังคล้ายกับ Jaecoo 6 อยู่นะครับ พอมาดูส่วนท้ายเนี่ยโป่งเขานี่มีความละเอียดมากเลยนะฮะเนี่ยโป่งเขาเริ่มตรงนี้นะแต่ประตูบานหลังนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อไปถึงส่วนท้ายของตัวรถนะโอ้โหนี่เรียกว่า นี่เหมือนส่วนหน้านะฮะพอเขามีโป่งตัวถังมากขึ้นเนี่ยก็ย่อมส่งผลต่อเรียกว่ากันชนอะไรต่างๆผมก็เป็นการยืนยันว่าถ้าคุณมี Jaecoo 6 แล้วแบบอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงคันนี้สงสัยอาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเปลี่ยนคันไปเลยดีกว่านะโอ้โหรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะหน้าหล่อแบบนี้ข้างหลังก็เป็นกล่องน่าจะกล่องไม่รู้ใส่ของได้หรือเปล่านะครับก็จัดมาให้นี่เป็นระบบน่าจะเป็นรุ่นท็อปนะระบบเป็น all wheel drive ขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับก็ดูเรื่องของยางอะไรต่างๆนั้นยังคล้ายกับตัว Jaecoo 6 อยู่นะก็เอาเป็นว่ารูปทรงนะเห็นหน้าด้านหน้าด้านท้ายแบบเนี้ยของ Jaecoo 6T นะเพิ่มตัว T เข้ามาแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยนะไม่น้อยเลยทีเดียวนะก็เรียกได้ว่า ปีทางเรื่องนึงน่าสนใจมากนะเรื่องราคาเนี่ยเขายังไม่บอกเราตอนนี้แต่ผมคาดเดาเป็นการส่วนตัวว่าราคาอาจจะอัพขึ้นมาจาก Jaecoo 6 เล็กน้อยอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใครอยากจะได้มาดเข้มเพิ่มขึ้นนี่เลยครับสุดหล่อเราคันแรกในงานนี้ของ Jaecoo แล้ว Jaecoo 6T ครับผม แล้วไปคันถัดมาของเราแล้วก็แบบสีขาวใสแบบนี้ครับใช่แล้วนี่คือ Jaecoo 5 EV นะเขาเห็นหน้าค่าตากันมาสักพักหนึ่งแล้วเปิดตัวกันมาช่วงปลายปีแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาครับในงานนี้เขามีการเปิดราคาให้เรารับทราบและเป็นราคาเบื้องต้นก็ตามราคาของเขาเคาะมาเบื้องต้นที่ 690,000 บาทไม่เกินจากนี้นะฮะ 690,000 บาทนะผมเดาว่าเป็นราคาเริ่มต้นนะเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่ใช่เล็กเลยนะแม้เขาจะบอกว่าเป็น ASUV BSUV แต่ว่าโอ้โหขนาดตัวก็ไม่ใช่เล็กเลยทีเดียวนะถ้าราคาแค่ 6-7 แสนเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากสำหรับทางเลือกรถไฟฟ้าคันนี้นะครับราคาจริงเนี่ยเขาจะประกาศในช่วงประมาณเดือนสิงหาประมาณที่ 19 สิงหาคมก็มาดูกันได้ว่าสเปคจริงเนี่ยราคาจริงจะเท่าไหร่แต่แค่นี้ก็น่าตื่นเต้นดีแล้วคันใหญ่แบบนี้หน้าตาดีด้วยนะฮะโอ้โหดูไฟหน้าต่างๆเลยเป็นความเป็น crossover ซึ่งหน้าตาหล่อเลยทีเดียวนะถ้า 690,000 แบบนี้ผมบอกเลยว่านี่คือทางเลือกซึ่งน่าสนใจมากนะครับสำหรับรถไฟฟ้าราคาเหมาะสมนะครับผมนี่คือ Jaecoo 5 EV นะครับก็พบกับสเปคจริงและราคาจริงได้เร็วๆนี้จาก Jaecoo ครับผม นี่ก็เป็นเรียกว่าพระเอกของงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Jaecoo 6T หรือว่า Jaecoo 5 EV ที่เปิดราคาไปนะราคาไม่เกิน 690,000 บอกแล้วนะครับว่า ข้างๆผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งน่าสนใจมากนะเขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะแล้วเราก็ได้มีโอกาส test ด้วยนะผมว่านี่คืออีกหนึ่งทางเลือกของ Plug-in Hybrid ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะครับใช่ครับนี่คือ Jaecoo 7 SHS นะครับผมเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ซึ่งมีประสิทธิภาพด้านสมรรถนะแล้วก็การประหยัดเชื้อเพลิงดีมากนะแบบแล่นได้ไกลจริงๆเขาเคลมว่ารถคันนี้ถ้าเติมไฟฟ้าเต็มแล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยวิ่งได้กว่า 1,000 กิโลเมตรขึ้นไปเลยทีเดียวก็เป็นทางเลือกซึ่งน่าสนใจมากแล้วก็ไม่พอนะนอกจากคันนี้เนี่ยมาจอดในงานนี้เขามีการประกาศพรีเซนเตอร์ประจำรถคันนี้ประจำแบรนด์ของ Jaecoo นั่นคือคุณมาริโอเมาเลอร์ด้วยนะครับก็เหมาะสมดีทีเดียวนะครับว่าการเป็นรถยนต์สายลุยแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ออปชั่นรอบคันแบบนี้พระเอกก็หล่อไม่แพ้รถจริงๆนะครับก็เป็น 3 คันในงานของ Jaecoo Day นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าเขาทำตลาดมาปีนึงแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกซึ่งมีงานสำหรับ Jaecoo โดยเฉพาะ 1 ปีเนี่ย ผ่านไปไวเหลือเกินนะแต่ Jaecoo เขานำเสนอรถยนต์ซึ่งมีความแตกต่างและมีประสิทธิภาพมีออปชั่นและราคานะฮะที่น่าสนใจมากก็พบกันได้ในเร็วนี้กับ Jaecoo หลายรุ่นนะครับผมผ่านจาก Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปที่สนุกสนานและมีสาระจากทางเรา Autoinfo Online แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ